เป็กกี้สุดทน โพสต์ร่ายยาวซัด ผู้ชายตอแหล ทุเรศมาก ด้านสงสารเด็ก ทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมากเมื่อเป็กกี้ศรีธัญญา โพสต์เดือดผ่านเฟซบุ๊กฟาดแซบผู้ชายตอแหลโดยระบุข้อความบอกว่ารำคาญเหมือนกันเนาะ ดิฉันได้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ย มีแต่เสียกับเสีย เสียเวลาชีวิต เสียใจ เสียเงิน ต้องโดนลากไปโยงกับเรื่องไม่ได้เป็นคนก่อ ยังมีหน้ามาทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอีก ชักโมโหแล้วนะกับความแปดเปื้อนที่หยิบยื่นมาให้ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเอาดีเข้าตัว เอาความชั่วใส่คนอื่นให้มาก ทำอะไรไว้มีหลักฐานหมดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ผู้ชายตอแหลมันทุเรศมากนะ แฮชแท็กจะไปทำเรื่องห่าเหวอะไร ไม่ต้องมาโยง ก้าวไปข้างหน้าเลยมึงเลือกแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสือกไปพูดกับใครว่ามึงพลาด เพราะผู้หญิงบอกมีปีกมดลูกข้างเดียว ท้องไม่ได้ สงสารเด็ก แฮชแท็กบทละครช่องวันสนุกดี อย่ามาพระเอก และตอบกลับชาวเน็ตบอกว่าไม่ได้จองเวรใครเลย ปล่อยนานแล้ว แต่มีคนดึงเราลงไปต่ำ ต้องปกป้องตัวเองละค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจสาวเป็กกี้ล้นหลาม